สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ครับ วันนี้ก็จะมาถ่าย พืชผักสวนครัวที่อยู่ในบ้านครับนี่ครับ เป็นขิงพันธุ์ดั้งเดิมเรียกว่าขิงอะไรขิงบ้านครับ ไม่ใช่ขิงพันธุ์ครับนี่เป็นขิง ก็ค่อนข้างที่จะปลูกยากครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ปลูกตอนนี้ก็คุณย่าแผนก็ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์นี่ครับ หลายหลุมอยู่ครับนี่ ก็กำลังเริ่มงอก นี่ครับกำลังเริ่มงอก แล้วก็จะมีต้นนี่ครับเจ้าตัวเผือกนี่ครับต้นเผือกนี่ก็ขึ้นงอกมาด้วย นี่ครับก็เลยเก็บไว้ ดูซิว่า มันจะมีหัวไหมนี่ครับเผือก แต่ว่าขิงนี่ ปลูกไว้ทำยาครับนี่สรรพคุณทางยามีมากมายเลยเหลือเกินครับขิงนี่ครับ นี่ครับนี่ ต้องล้อมรั้วครับถ้าไม่ล้อมนี่ไก่จะเข้ามาเขี่ย ทำให้ขิงเราเสียหายได้นี่ครับ ก็ ตอนนี้ย่าแผนก็มาปลูกขยายพันธุ์เพื่อที่จะทำยา นี่ครับ นี่เป็นวันนี้ก็ผมเองก็อุ๊ชิตับ Channel ก็มาถ่ายทำพืชผักสวนครัวให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมเนาะว่ารอบๆบ้านผมนี่มีอะไรมั่ง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ